AI มันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่แนะนำเราให้รู้จักกับทีม Data Wow Professional มากๆในเรื่องนี้
มันมีประโยชน์มากเกี่ยวกับในเทคโนโลยีทุกวันนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราใช้คนอย่างเดียว มันก็จะตามธุรกิจคนอื่นเขาไม่ทัน
มันเป็นคอร์สที่เติมความเข้าใจเกี่ยวกับ AI ในยุคปัจจุบันนี้ให้เข้าใจมากขึ้นว่าตอนนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วมันสามารถช่วยเราในการทำงานหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างค่ะ
ส่วนที่ชอบที่สุดจะเป็นส่วนที่เป็นเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อปที่เป็น Human Center AI รู้สึกว่าเราจะได้เห็น list ปัญหาว่าปัญหาเราคืออะไรเราอยากจะแก้ปัญหานั้นยังไงเราสามารถเอา AI เข้ามาจับงานตรงนั้นได้ไหมเพื่อที่เราจะลด process งานลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิทยากรก็ใจดีนะคะแล้วก็เป็นมิตรแล้วก็พยายามตอบคำถามหลายๆคำถามที่ถามไป เหมือนมีการถามคำถามว่า AI อะค่ะมันก็จะมีพวก bias ของมัน เราจะทำยังไงเพื่อเคลียร์ bias ตรงนั้น วิทยากรก็ให้คำแนะนำที่ดีค่ะ
ในยุคที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะค่ะ AI เป็นตัวช่วยหนูมองว่า AI เป็นตัวช่วยให้เราทันโลกมากขึ้น
อยากแนะนำให้ทุกคนเข้ามาเรียนแล้วกันค่ะถ้ามีโอกาส เพราะว่า AI มันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
มันมีประโยชน์มากเกี่ยวกับในเทคโนโลยีทุกวันนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราใช้คนอย่างเดียว มันก็จะตามธุรกิจคนอื่นเขาไม่ทัน
สำหรับ Beyond Training อะค่ะ เราใช้บริการกันมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็น soft skill หรือว่าเป็นโปรแกรมระยะยาวอะค่ะสำหรับ Data Wow ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยค่ะ แต่ก็ว้าวสมชื่อจริงๆ อาจารย์ค่อนข้างที่จะ professional มากๆในเรื่องนี้ รวมถึงทีมงานด้วยนะคะ ที่มากันอย่างคับคั่ง แล้วก็ทำให้คลาสมันสมบูรณ์แบบ รวมถึงเวิร์กช็อปที่หนาแน่นมากๆค่ะทำให้พนักงานเนี่ยเข้าใจเชิงลึกของหลักสูตรจริงๆอะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แนะนำเราให้รู้จักกับทีม Data Wow นะคะ หลักสูตรนี้ก็จะมีทีม Panasonic นะคะ ที่เป็น partner กับ Beyond มาอย่างยาวนาน และ Beyond ก็ได้แนะนำทีม Data Wow มาให้ในคลาสนี้ค่ะ